สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่สุขคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี คนใหม่คนเก่าก็มาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนาครับผมก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแล้วครับ พบพ้อกันอีกค่ำคืนนี้อีกเป็นเช่นเคยครับผม ตามหาอยู่หากินครับผมพาพยายามเบ็ดครับผม ใส่แล้ว <coughs> เพิ่งจะใส่แล้วครับผม เบ็ดลอยเองครับเดี๋ยวมาตามเมืองตามรุ่นว่าจะมีผลงานบ่มียินเสียงสวบอยู่ใกล้รถนี่ครับผมเอา โดนนะครับผมหมานแล้วครับ หมานโอ้โหหมานใกล้ๆรถนี่แหละครับผม นั่น โดนนะครับปลาป๊อกครับผม ใสสวยๆนะครับผม เปิดประเดิมก็ล่ำแล้วครับผม <laughs> โอ้ยหล่อนหูหูหลังมันกินครับผมโอ้ยยวบยวบครับหลังมันยวบครับพี่น้อง หลังนี้โดนนะครับผม เอาหุย ไงครับผมเป็นไง ขันหมอบครับผมขันหมอบครับพี่น้อง <laughs> ครับป๊อกป๊อกครับผม โอ้โห เป็นหัวคำเลยล่ะครับผม <laughs> หมานะครับ อันนี้เป็นปลาเข่ากำลังขึ้นนะครับผมเข่ายังขึ้นพร้อนอะไรครับ เบ็ดกระลอนดีดีครับผมปลา เสียบปลาโอ้ยุงกระกัดกัดโอ้เอาเอาเอา เอาหมานครับผมหมานหมานครับผมหมานครับ ปลาคอน้อยนะครับ เอานี่ทำนี่ก็เอาละ หมานแล้วครับ ยังแหละครับพี่น้อง เอาเอาเอายังนี่ครับ เอาโดนครับผมหมานครับผมหมานไปเนาะครับพี่น้องนี่ หมานครับผมหมานครับผม โอ้โห โตงามๆครับผม เอาเอา เอา เอา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอา เอาไปใส่ละ โอ้หลุดไปซ้ำครับพี่น้อง <laughs> โอ้หลุดครับ อยู่หลุดซ้ำครับพี่น้องเอ้ย อืม น้ำคุณครับพี่น้อง อืม เอาเอา เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับผม เอา อยู่วะอยู่วะ โอ้ย ตัวน้อยๆนึงครับผม หาไว้เรื่องหลอดเนี่ยสุดยอดครับพี่น้อง บางเที่ยวกับปลาเข็งน้อยกินครับผม เอาไว้นะครับผม เอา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  เอา อยู่คันนี้อยู่ คันนี้อยู่ครับผมคันนี้อยู่ครับพี่น้อง โอ้ย งามครับตัวนี้งามอยู่ โอ้ยุงก็หลายหลาย งาม ปลารุ่นๆนะครับผมปลาไม้ครับผมปลาน้ำเขาไม่ไม่ ถามว่ามันไหม้กับบ่ไหม้ปันใดแล้วล่ะครับผม เพราะว่าตรงพื้นที่ตรงนี้มันลาบครับพี่น้อง เพียอีปูก็กินครับผม นี่ป่าเนี่ยจะกัดนะครับผมมุยปุ้ยครับผม ใส่ฟังน้าน้ำแน่ครับผมปนกันไปครับส่วนมากผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเรากระมอบครับผม โอ้โหสองหลังสองหลังสองหลัง สองหลังครับพี่น้องสองหลังครับ สองหลังคู่ โอ้ สองหลังคู่นะครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ยตัวนี้งามแน่ครับผม งามงามงาม โอ้ อ้วนครับผมอ้วนบึกครับผมนู่นหลังนึงครับหลังมันกระมอบครับผม หมานอยู่แล้วครับ หลังนี้กระหมอบครับพี่น้องเนี่ย พันลมอุ้มอยู่นี่ครับผม ไงมันไดครับผม หลุ่นมือน้ำกันครับผม โอ้ยมันไงบ่ รุ่นครับผมว่าไงครับ คอรุ่น อืมอืมยังครับน้องเสียงยังเสียงยัง เอาโดนครับผม โดนนะครับ อยู่นู่นครับผมเสียงปลาสวบดีขนาดครับพี่น้องบุบบับบุบบับอยู่ครับผม โอ้ยนี่มา มาอีกแล้ว นี่เห็นไหมครับผมใสสวยๆนะครับ เสียงยังครับผมเสียงยังครับผม โอ้ยังนี่ครับพี่น้องอยู่นะครับ นี่ฟังนี่น้ำอย่างแงง ก่อนก่อนตอนนี้ก่อน ป่างามๆครับผมเข่าไม่ไหม จะตายแล้วครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแล้วครับ พามาหาอยู่หากินเป็นประจำนะครับโอ้โหปลากินหลังนึงครับผม หลังเอ้าหลังนี้อยู่ครับผมหลังนี้อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับพี่น้อง อืม อืมพามาหาอยู่หากินกับหมานยุ่งสิแล้วครับผม หมานเป็นประจำแล้วครับ ปลากัน ยวบยวบอยู่ครับผมยวบอยู่ครับผม โดนนะครับผม อืม ร่องน้ำนะครับผม เป็นร่องน้ำขังนะครับผม โอ้ย ใส่เดียวกันหมดเลยครับผมแต่ว่ามีตัว ในตัวน้อยนี้กันบันไดครับผมปลาประมาณ สองขีดขีดสองขีดครับผมสามขีด นี่สุดนะจะประมาณสามขีดนะครับพี่น้อง ปลาไม่ค่อยใหญ่ ปลารุ่นๆนะครับผมปลาไม่ กินนี่ครับผม หลุดนะครับ อืมอืมอืมหลังนี้ยูครับผมหลังนี้ยูครับพี่น้อง โอ้ได้ปลาทั้งล่องอีกแล้วครับผม หมานฟังทั้งล่องเนี่ยนะครับพี่น้อง มานี่ครับผมโอ้ยเอาเอา จะหลุดไหม ไม่หลุดไม่หลุด <laughs> ไม่หลุดครับผม นี่ ไงครับ ทำขึ้นนี่แหละครับผมนี่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมเมื่อนี้ครับหมานอยู่ครับผม พอได้อยู่นะครับ มาเลยกันครับ มาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับกาดหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับผม หมานอยู่ครับ